จะต้องยกน้ำแพ็คขึ้นคอนโด แพ้น้ำ เป็นผื่นที่หลัง เป็นสิว เป็นผด เป็นอะไรต่างๆก็ตาม ดูเลย ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีอะไรมาแนะนำมารีวิวมาป้ายยากันอีกแล้วค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับแบบชาวอยู่หออยู่คอนโดมากๆเลย ใครเคยเจอปัญหาที่แบบจะต้องยกน้ำแพ็คขึ้นคอนโด หรือว่าจะต้องหิ้วขวดเปล่าไปกรอกน้ำข้างล่างขึ้นมาแบบหอบหิ้วอะหนักๆเลยอะดูเลย แล้วก็ใครที่แพ้น้ำเป็นผื่นที่หลังเป็นสิวเป็นผดเป็นอะไรต่างๆก็ตาม ก็ต้องดูคลิปนี้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพาไปเจอกันเลยชิ้นแรกที่แก้วจะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ จะเป็นน้องตัวนี้เลยนะคะ น้องเป็นเหยือกกรองน้ำจาก Philips Water นั่นเองค่ะ เห็นไซส์ไหมคือแบบขนาดกระทัดรัดมาก แล้วก็เราย้าย location นะคะ มาถ่ายกันที่ห้องครัว เพราะว่าเราวางน้องไว้ในห้องครัวในคอนโดเรานะคะ ใช้งานง่ายมากก็คือเปิดฝาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เทน้ำเข้าไปได้เลยเนาะ แล้วก็กดเขาจะเป็นระบบสัมผัสด้วยนะตรงเนี้ย กดตึ้งก็จะเป็นไฟสีฟ้าขึ้นมานะคะ แล้วน้ำก็จะแบบกรองให้เราเรียบร้อยพร้อมดื่มได้ทันทีเลย มีหูหิ้วด้วย เล็กกระทัดรัด ความจุของเขาอยู่ที่ สาม ลิตรนะคะ ก็คือแบบวันหนึ่งกินได้หมดเหยือกพอดีสุขภาพดี ที่สำคัญสามารถแช่ไว้ในตู้เย็นได้ด้วยตัวเนี้ย ใส่ไว้ตรงที่ประตูตู้เย็นน่ะทุกคนก็ได้ดื่มน้ำเย็นด้วย จะเป็นตัวกรองนะคะ กลมๆแบบนี้อ่าอายุการใช้งานของไส้กรองอ่ะอยู่ที่หนึ่งเดือนทุกคนสามารถกรองน้ำได้ถึงหนึ่งร้อยลิตร หารตกเฉลี่ยแล้วอะเหลือลิตรละประมาณเจ็ดบาทเท่านั้นคุ้มมาก อยากแนะนำมากๆ แล้วก็ตัวเนี้ยที่แกบอกว่ามันเป็นตัวระบบสัมผัสใช่ไหมมันก็จะมีการชาร์จไฟนะคะ การชาร์จไฟอ่ะเขาจะเป็น ยู เอส บี Type C อยู่ด้านหลังนี้ สามารถชาร์จไฟได้เลย ซึ่งการชาร์จไฟชาร์จเต็มนะหนึ่งครั้งอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือน ไม่ต้องมาคอยเสียบชาร์จบ่อยๆเลยนะคะ อันนี้เป็นชิ้นแรกนะคะที่เราจะมาแนะนำกัน เพราะว่าแก้วมีอีกหนึ่งชิ้นเดี๋ยวจะพาไปดู แต่ว่าต้องเปลี่ยนโซนนะ อีกชิ้นหนึ่งคืออยู่ในห้องน้ำค่ะทุกคน เมื่อกี้เป็นเหยือกกรองน้ำดื่มใช่ไหม อันนี้เป็นไส้กรองฝักบัวค่ะ ที่ไว้สำหรับกรองน้ำเพื่อที่เราจะอาบน้ำ แก้วขออนุญาตออกไปรีวิวด้านนอกนะ เสียงมันน่าจะก้องๆเนาะ ตัวไส้กรองฝักบัวเมื่อกี้ทุกคนเขาสามารถกรองสิ่งสกปรกได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็สามารถลดคลอรีนได้ด้วย การติดตั้งก็ง่ายมากทุกคนผู้หญิงทำได้แน่นอน เพราะว่าแก้วก็ติดตั้งด้วยตัวเองนะคะ ก็คือต่อสายน้ำเข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่นของเรา แล้วก็สายฝักบัวของเรานั่นเอง แค่นั้นเลย แล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ น้ำไหลแรงปกติมาก แบบตอนแรกก็มีความกังวลว่าถ้าเราเอาใส่ไส้กรองตรงนี้เข้าไป น้ำมันจะไหลออกมาแบบน้อยหรือเปล่า มันจะเบาลงหรือเปล่า เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบอาบน้ำแรงๆ <laughs> แต่ว่าไม่เลย อันนี้คือน้ำไหลปกติเลยค่ะทุกคน แล้วคือไซส์เขาอะขนาดเล็กมาก อย่างของแก้วอะสามารถต่อเข้าในจุดที่เชื่อมเข้ากับตัวเครื่องทำน้ำอุ่นได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าใครที่ไม่สามารถต่อกับตรงนั้นได้อะก็สามารถต่อเข้าตรงที่ฝักบัวได้ ซึ่งสะดวกมากๆ เพราะว่าบางจุดในการติดตั้งในตัวของก๊อกน้ำวาล์วน้ำต่างๆ มันอาจจะแบบแคบเนอะ ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ สามารถต่อกับตัวฝักบัวได้เลย แล้วก็น้องอ่ะได้รับการรับรองจาก เอ็น เอส เอฟ แล้วก็ เค ดี เอฟ วัสดุของเขาป้องกันน้ำร้อนลวกด้วยนะ มีความปลอดภัยในการใช้งานแน่นอน ที่สำคัญจะบอกว่าตัวเนี้ยซื้อมาครั้งหนึ่งใช้ลืมได้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม อายุการใช้งานของเขาอยู่ที่ สี่ถึงหก เดือน สามารถกรองน้ำได้ถึง ห้าหมื่น ลิตร เอาว่าง่ายๆ ใช้ครั้งเดียวอยู่ไปครึ่งปีเลยอะ แล้วก็ไปหากล่องมาให้ดูนะคะ พอดีเกะใช้ไปแล้วมันก็เลยไม่มีซีนที่แบบ unbox นะทุกคน ก็อันนี้จะเป็นกล่องนะคะของเขายังเก็บไว้อยู่เกือบทิ้งแล้ว ก็คือจะเป็นกล่องของน้องที่เป็นไส้กรองฝักบัวนะคะ แบบนี้เขาก็จะมีคู่มือการใช้งานอะไรมาให้ปกติเลยนะคะ ส่วนอีกอันนึงเป็นนี่ค่ะ กล่องของน้องเหยือกกรองน้ำของเรานะคะ หน้าตาประมาณนี้ เผื่อทุกคนแบบหาอยู่แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าแก้วจะแปะพิกัดลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใน description ด้านล่างนะคะ สะดวกแอปไหนดูด้านล่างได้เลย เดี๋ยวแปะไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถไปช็อปช็อปกันได้นะคะ ทั้งสองชิ้นเลยสำหรับวันนี้ขอแนะนำทั้งสองชิ้นเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าถ้ามีอะไรน่ารักน่ารักน่าสนใจอีกสำหรับชาวหอชาวคอนโด เดี๋ยวจะมาป้ายยากันใหม่นะ วันนี้บ๊ายบาย